ครับ สวัสดีทุกท่านครับพบกับผม zenoniations ครับกับ World of Tanks ก็ช่วงนี้มา นำเสนอครับ รถถังที่คนไม่ค่อยอยากจะเล่นกันเท่าไหร่ แล้วก็เป็นรถถังที่ถูก nerf อย่างหนักจนกลายมาเป็นอัตจร <laughs> จากเดิมเป็นยานเกราะพิฆาตรถถัง tier 3นะฮะ เป็น T82 ครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว T82 ตามท้ายด้วยนามสกุล HMC นะเป็น H Howitzer Mortar Carrier ก็หมายถึงว่าเป็น ยังไงอะ เขาเรียกยานเกราะบรรทุกปืนใหญ่ Howitzer นะฮะ ก็จากที่เปลี่ยนแปลงมาจาก patch ก่อนก็คือ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาจาก9เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อ patch 9.12 นี่เองก็คือกำลังอัดไปเนี่ย 9.12 ที่เปลี่ยนไปก็คือเยอะมากครับ คือเปลี่ยนไปจากพิฆาต tier 3ไปเป็นอัตจร tier 4แล้วก็ปืนเดี๋ยวมาดูสายวิจัยเดี๋ยว เนี่ย ที่เปลี่ยนไปมันก็มี 2-3 อย่างฮะ ก็ปืนมีแต่ 105 มม แบบ tier 3 ซึ่งความแม่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ปืนแบบ tier 5 ปืน105 มม Howitzer M4 นี่ใช้ เขาเรียกว่าใช้ร่วมกับM37 ซึ่งเป็นอัตจร tier 4 ของอเมริกาอีกคันหนึ่ง แต่ ของ T82 เนี่ยผมดูแล้วนะ มันจะโหลดเร็วกว่า ของผมโหลด 13 กว่าวิ แล้วก็ อัตราเจาะเกราะความเสียหายเท่ากัน แล้วก็ความแม่นดีกว่านิดเดียว เวลาเล็งน่าจะใช่ด้วยนะครับ ก็วิจัยบอกว่า มันก็ไม่ได้ ช้าอะไร ถ้าคนเคยเล่น M37 T4 อัตจรมาแล้วเนี่ย เราจะได้ปืนนี้เลย ปืน M4 105 มม M4 ก็ใช้ได้เลย ติดตั้งได้เลยครับ ส่วนวิทยุ ก็โอ้โหมาจาก M37 เหมือนกัน ก็ใช้ได้เลย นี่เครื่องยนต์ก็ด้วย สรุปคือมันคล้ายๆ M37 เกือบหมดเลยอะ แต่ว่าข้อเด่นของอัตจรที่ต่างจาก M37 นี่คือ เอาข้อดีก่อนเลยนะครับ ข้อดีคือ หมุนตัวเร็ว เร็วจริงๆ เฮ้ย ไปดูสถิติทำไมวะ บ้าไปแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ยฮะ ความคงทนอาจจะ 130 ถือว่าน้อยอยู่ ก็เป็นธรรมดาของพิฆาต ส่วนน้ำหนักก็กำลังเครื่องยนต์ กำลังเครื่องยนต์โอ้นี่ความเร็วสูงสุดครับที่น่าสนใจสุด 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากคือเข้าขั้นสจวตได้เลย ก็ถือว่าเร็วครับแต่ว่าอัตราเร่งมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอัตราการหมุนตัวมันดูตรงไหนอ๋อนี่ใช่29 องศาต่อวินาทีซึ่งเร็วมาก เมื่อเทียบกับอัตจรสายอื่นอย่าง Panzer SFL 4B ที่ผมเล่นไปอ่ะ มันจะหมุนช้านะมันหมุนช้ามาก เทียบกันแล้วช้าช้าจริงๆช้ากว่า ส่วนไอ้ T82 เร็วกว่าเยอะ ของ M37 ก็ โอ้ หมุนเร็วเหมือนกันฮะ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่กับ M37 ก็หมุนดีแต่ว่าความเร็วมันดีกว่า ส่วน พิกัดน้ำหนักก็กำลังเครื่องยนต์เนี่ย290กับ300ใช่ไหม มันคำนวณเท่าไหร่200 300คูณหารด้วย14ประมาณ14 15เกือบ20แรงม้าต่อตันนะ เร็วนะก็คือเร่งเบาเร่งแรงเท่ามันรถถังเกียร์รถถังไอ้รถถังเบาเลยอะรถถังเบาที่วิ่งเร็วหน่อย ถือว่าวิ่งเร็วครับแล้วก็เอาตัวรอดดี ส่วนเรื่องสมรรถภาพปืนผมว่ามันแม่นนะ มันมีข้อดีคือมันก้มได้ถึง-7 องศา M37 ก็น่าจะก้มได้เท่ากันแต่ข้อเสียคือที่ต่างกับ M37 มากๆเลยก็คือมุมเงยปืนครับมุมเงยปืนของไอ้คันเนี้ย มันเป็นข้อเสียที่เด่นที่สุดของอัตราจรเลยเพราะว่าอัตราจรส่วนใหญ่ต้อง เอียงอย่างน้อยอ่ะปืนต้องเอียงขึ้นเงยขึ้นอ่ะประมาณ45 องศาซึ่ง จะมีผลดีต่อระยะการยิง บางคันไปได้สุด map ถึงจะเป็น tier 4ก็ตามแต่คันนี้ครับไปไม่ถึง map มันเล็งได้ไม่ทั่ว map อ่ะ เพราะว่า เงยปืนมันเงยปืนได้แค่22 องศาก็ประมาณนี้ แล้ว การเงยปืนของมันอ่ะมันทำให้วิถีกระสุนมันเร็ว มันก็ดีครับแต่ข้อเสียคือมันไม่โด่งพอที่จะไปโดนหลังคารถหรืออะไรมันจะโดนเกาะหน้าหรือสิ่งที่อยู่ข้างหน้าซะมากกว่า อย่างเช่นคุณยิงมันมาอย่างเงี้ย ไอ้ ถ้าเป็นรถอัตจรที่ มันมุมปืนมันสูงๆหน่อยมันจะตกมันจะค่อยๆลงมาจากตรงเนี้ย สูงๆหน่อยลงมาจากสูงๆหน่อยแต่ว่า ไอ้ T82 เนี่ยมันจะ ดิ่งมาเลยอะ ก็คือก็อย่างว่าแหละ กระสุนไปเร็วจะต้องรอดแลกด้วยกับว่า มึงไม่ค่อยยิงโดนจุดอ่อนเท่าไหร่อย่างจุดอ่อนที่อยู่ข้างหลังตัวถังนี่อย่างจุดบางๆไม่ค่อยโดนตรงเนี้ยแต่ชอบโดนตรงเนี้ย <laughs> damage เลยน้อยตามไปด้วยครับ ก็ เนี่ยโหเราต้องหากินกับพวกรถถังเบาๆหน่อยเจาะเกราะ53ครับทั่วไปของปืน105 มม.เจาะเกราะนี่ไม่เสียตามระยะทางนะฮะยิงไกลก็เจาะเท่าเดิมไม่เหมือนกระสุนเจาะเกราะ โอเค แล้วก็ตอนนี้ผม skill 83% แล้ว พยายามอยากให้ได้100แล้ว อีกอย่างผม เหมือนจะชอบคันนี้นะ <laughs> เหมือนจะถูกใจจานนิดนึง ก็ลองเล่นไปให้ skill มันถึง 100% ก่อน ดีไม่ดีไงก็ว่ากันอีกที แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันเสียไปนะ ผมว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะ ที่ทำให้มันแย่สุดเลย ผมว่าเนี่ย เห็นเสาเนี่ยไหมครับ เนี่ย มันเป็นเสาปืนกล มันเอาออกไปด้วย <laughs> เอาออกทำไม เอาออกแล้วได้อะไร คือมันหาย ความเท่มันหายไปประมาณ 50% อะ <laughs> มันไม่มีเลย มันเอาตรงนี้ออกไปอะ น่าเสียดาย แต่ไม่เป็นไร มีถังดับเพลิง ก็ติดตรงนี้ด้วย ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว โอเค เดี๋ยวลองไป sample ทั้งสองตา ดูซิว่าสมรรถภาพมันจะเป็นอย่างที่คิดไหม เอางี้กันเลยเหรอ มา tier 6บ่อยันบ่อยัน เพราะเราเป็นจอน tier 4 <laughs> ถ้าเป็นรถเบาว่าไปอย่าง ค่อยนักลุ่มเลย ไป แต่งก่อน หาจุดยิงให้ได้ก่อนนะ ไม่รู้จะไปที่ไหนดี ออกตรงนี้แล้วกัน ได้วะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือจุดหลักเราต้องยิงจากตรงนี้จะได้เยอะ ได้เยอะฮะ ศัตรูจะไปตรงนั้นซะส่วนมาก ได้เปล่าโอ้ได้ได้ได้ เราดักรอเลย แต่ look at my ass <laughs> แหมเปลี่ยนจาก ไอ้พิฆาต tier 3มาเป็นแต่จอ tier 4มันก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะครับสำหรับรูปลักษณ์เพราะว่าความสามารถมันก็พอฟัดพอเหวี่ยงอยู่เพราะว่า เต็มเต็ม <laughs> ยิงสิครับ ไม่ยิงอ่ะโอ้ย777เดียวกันเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไปออกตรงนู้นไป ออก มันยิงโดนแล้วคันหนึ่งฮะ ดีโดนอยู่ ขอให้ไม่มีใครจับได้เลยตรงเนี้ย เราจะเล่น OE มันนี่แหละ จัดให้หนัก เอ้า <laughs> เนี่ยฮะ กระสุนมันจะไปเร็วมาก เราต้องเล็งตรงกลางๆตัว มันถึงจะโดน มันยิงมันก็ไม่โดน ไม่โดนเพราะเรื่องเนี้ย เดี๋ยว เอาให้โดนเถอะ โอเค 100 กว่า เนี่ยมันจะเข้าไม่เยอะฮะ ถ้าเป็นโดนอาจจะเข้าเยอะกว่าหน่อย มั้ง ชิวๆสู้ๆ แต่ในเควีทูมาแล้วฮะ ไปช่วย เราค่อยๆขยับให้นั้นเป้ามันนี้ ขอให้โดน <laughs> นี่มันคืออะไร โอ้ลืมดูตรงแผนที่กลางฮะดู KV1 สเกลเริ่มวิ่งเข้ามาแล้ว ขอเวลาสักหน่อยได้ไหม จะยิงเขา เอ้าโดน อุ๊ย เดี๋ยว วี85เอางี้เหรอ เอางี้เอา ไม่โดนวันนี้ต้องกันตัวเองละไม่ก็หนีดีกว่าว่า เข็มช่วยอะไรไม่ได้เลยเว้ย ต้องใช้ความเร็วเลิศครับความเร็วเลิศ อ้ยา เดี๋ยวลักตามมาโอ้ชิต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  คิวเบเคโอ กากว่า เคมีหนึ่งก็ AFK ไม่ช่วยเท้าเลยอะ แต่แล้วมันก็ตายไปสองตัวนะ ทำอะไรของมัน เนี่ยอุตส่าห์ได้จังหวะดีแล้วเชียว ไม่รีบหนีก่อนด้วยแหละเรื่อง ก็รอไง7-8จนเสียหลักต้องให้ทีมมาบุกตรงนี้ ดูที่ทีมจะทำอะไรได้ ผมว่าทีมมันก็แปลกๆนะมันดูออกันยังไงไม่รู้อะเนี่ย หัวห้องยังไม่ไปไหนเลย จัดการคิดจัดการนี่ให้ได้ เพราะว่า KV85 ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่า บางอยู่แล้วเวลาที่5ที่6ก็เอาจัดการไม่ได้หมดอะ แต่ปัญหาของเราไม่น่าจะมีแล้วเอาแต่ ไปแล้วครับเฮลแคทเราโดน KV85 เก็บไปแล้ว อาจารย์ฝั่งนั้นรู้สึก ยิงกันเองเดี๋ยว อาจารย์มันยิงกันเองไป2คัน ถึงว่าทีมเรานำไม่งั้นทีมอากาศมานานแล้ว ไก่อ่ะ3601จากด้านล่าง มาดูตรงที่34หันตูดนี้เขายิงนี่ไม่เหมาะนะฮะ อย่างน้อยก็ต้องหันบ้าง ตอนนี้เคมหนึ่งแคปฐานอยู่ คือควรจะแคร์ฐานปะ ไม่จะมาแคร์อะไรกิ๊กกิ๊กก๊อกแบบนี้เราจะยิงอ่ะมันจะแย่งกัน304กูหน้าได้ เนี่ย โอ้ยน่ารักเลย <laughs> ดูปืนนะสิ งานนี้รอเซตอย่างเดียว เดี๋ยวชินูก็ระบมแล้วครับรูเบลเลอร์เลย รู้สึกมันจะโดนจอดนะคุณนะ ก็มีอยู่2คันที่ต้องจัดการ2-3คันที่จัดการชินูก็แคมป์ฐานอยู่ชินูฝั่งนู้นนะไม่ใช่ฝั่งเรา จากนี้ถ้าจัดการ KV1 ไม่ได้ก็ นอน <laughs> ปิดไฟนอน ดีกว่า รู้สึกจะนานไปแล้วแมนเนี่ย นู่นครับเจอชินูโผล่มาแล้วยังไม่มีใครสนใจเลยดูดิ แล้วใน KV2 เพิ่งหันไปยัง <laughs> เพื่อ แล้วป่านนี้ก็ KV1 ยังไม่ถูกเก็บเลยเชอร์ชิลเป็นคนบุกไปเองเลย มันบอกทนไม่ไหวละ ดูเชอร์ชิล กัดตูดเขา โอ้ คือ อะไรกันครับพี่น้อง แล้ว3601ตรงนั้นก็โอ้นี่ไง ผมก็ทึ่งอยู่นะจอนฝั่งเขาทำยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ จอนฝั่งเขาก็ถือว่า ทำตัวแปลกๆเหมือนกันเพราะว่าฆ่ากันเอง2คันเลยเพราะว่า <laughs> งานนี้มีแบนอะ ไม่สิมันไม่ได้แบนเพราะว่าชื่อสีฟ้าจะไม่ขึ้น ดูก่อนว่าจะจัดการกันได้หรือเปล่า304ยิงอย่างเดียวเลยคนอื่นยิงไม่ได้ ชิวๆจะทำอะไรได้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหที่ดีไปไม่ไปตรงนี้มีให้เดินไปยิงก็ได้ครับเพราะมันหันหน้าใส่เราไม่เอาไม่ชอบ ตรงนั้นมีT34อยู่ใกล้ๆเลยถ้ายิงไม่โดนนะเสียงปังปังปัง โอ้ KV2 ครับถึงเวลาเก็บชินูแล้วถ้าเก็บชินูได้อัตจรสำคัญก็มีปัญหา นี่ชิโนะ ผมว่าปืนเดียวกันกับชิโนะไคแหละแต่ว่าชิโนะไคก้มไม่ดีกว่าเชื่อผม แต่ชิโนะธรรมดาจะก้มดีกว่าเยอะ ไม่ว่าฮะพิฆาตไอ้พวกพรีเมียมรถถังพรีเมียมจะกากกว่าสายวิจัยหน่อยนึง ถ้าไม่เจอจับคู่แบบเต็มๆนะ ให้มันโดนบ้าง โอเคมันยิงเฉียดแล้วอุ้ย โอเคก่อนตายบอกเขาต้องศพหน่อย จัดให้ มาดูตรง KV2 กันบ้าง ถือว่าเกมนี้กระท่อนกระแท่นครับ ทีมเราก็ไม่ค่อย active มากแล้วก็สนใจแต่เป้าเดียวเลยอะ เก็บไปหนึ่งแล้ว นี่ไง M37 เสียดายผมตายก่อนไม่งั้นจัดไปนานแล้วเดี๋ยวเจอห้องที่6ด้วย ปีนพี่น้องปีนโอ้34คือ รอบนี้34กิโลครับเพราะว่าอยู่ท้ายแถวแล้วก็เล็งได้หมดอ่ะ โกงนะ304เดี๋ยวเอาไปมัน เด่นเรื่องยิงได้ทุกที่แต่ว่า damage อาจจะไม่เยอะ ยิงสิลูกอ่ะ ยิงสิลูก ยิง โอ้ ไม่โดน <laughs> ไปต่อใครตามล่าอยู่ตอนนี้เชชิว ไปดูเชชิว ครับโอ้ โหไปอยู่ข้างบนแล้ว ใครจะเจอก่อนที่34อ่ะ อ๋อนี่ไง KV2 บอกขอจัดหน่อย ไม่ใช่นัดเดียวตายนะ โอเชียด อันนี้ดันโดน ปืนไม่ผ่านแล้วเนี่ย T34จัดให้หน่อย ไก่กามากทีนี้บอกเลย ครับก็ เขาไม่ได้อยู่ท้ายห้องแล้วเขาอยู่กลางห้อง อย่าดูถูกเขา อย่าดูถูกครู กระสุนได้นัดเดียวก็สุดยอดแล้ว <laughs> เกาะบาง หรือว่าเป็นบุญตาที่เห็น T82 กระดาษกันกระสุนได้ นัดเดียว นี่แล้วก็อะไรโอ้ยิงได้2นัดแล้วจัดการไปแล้วแต่ฆ่าใครไม่ได้นะไม่ทัน แต่ว่าเนี่ยกำไรก็ได้แค่นี้ครับ 8,000 กว่าจาก10,000ก็โอเคนะ ที่6แล้วเหรอ ที่6อีกแล้วอ่ะ เอาวะ ตายเป็นตายตายคือตายตายก็จบอ่ะ ตอนนี้ปิงขึ้น300แล้วครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเอาลงแล้วลงแล้ว หนึ่งก็เสถียร ต้องหาตำแหน่งเขาบอกแล้วว่าตำแหน่งแค่หนึ่งเนี่ยจุดยิงดีครับแต่ว่าโดนเล็งบ่อยถ้ายิงเราต้องใช้ทักษะแบบเดินหน้าถอยหลังหน่อยนิดนึง คืออย่ายิงอยู่ที่เดียวไม่งั้นโดนเคาน์เตอร์ SPG จบคุณจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน คุณจะมี ชีวิตอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยว เล็งรอก่อนนะครับเป้าจะได้หุบไปเร็วเร็ว ตกใจ จุดนี้จุดนี้ โอ้ OEX Experimental ดูซิจะเล็งได้ไหม <laughs> ติดเมือง ตรงนี้ผมว่าไม่ได้เดิมเพราะว่าปืนมันไม่โด่งด้วยแหละเรื่องของเรื่องถ้าปืนโด่งกว่านี้มันจะยิงได้นะ มันยิงได้โอเคแล้ว เอ้า ชอบทำให้ระแวง ชอบทำให้ระแวงอยู่เลยเอาได้ ได้กันไงสวัสดี รอแป๊บ ชีหิ เอออย่าเพิ่งวิ่งดิ75 มมทำอะไรไม่ได้เลย ยิงจ่อ75 มมไม่เข้าบวกเอียงเลยโอ้โห โอ้เข้า171โอเค ฝั่งนี้ดูมันจะแย่นะเพราะว่าฝั่งเรามีแคมป์กันหนักเลยอะรถเราไปไหนกันหมดเนี่ย โอ้ยโอเคตรงนี้ยิงได้ไหม โอ้ฝั่งเราโดนดันหนักเลยครับไม่รู้ที่เหลือไปไหนตายหมดแล้ว มันยิงเลยยิงเลย โอ้มีเยอะอีกหลาย อีกคันมาแล้ว ยิงร้อย โอเคตีตะขาบแตกโอ้ฝั่งเราโดนดันอีกแล้ว จบข่าวโอ้ย โดนดันหนักขนาดนี้ใครจะไปกันได้วะ หนีอย่างเดียวอ่ะ หนีก็คงไม่รอดหรอกว่า ตูดรอเลย ผมอยากสวมรอยพิฆาตมันใช้ได้ที่ไหนแล้ว เดี๋ยวไอ้บ้าเนี่ยผมจัดการเลย รู้จะได้หรือเปล่า ไม่ได้อะ เนี่ยมันอยู่เนี่ย โอ้ ผมโดนไล่หลังมาแล้ว ของบีบียังอยู่ ไม่ได้ละไม่ได้ละ จัดการเฮเซอร์ก่อน อย่าดูถูกกู อย่าดูถูกกู <laughs> โหมาสิ อย่าดูถูกกู อย่ามาทำเป็นจะยิงแถวนี้ ยังไงมันรอดอยู่ดีปะ โอ้โห อ่ะแล้วแต่กูเลย โหลดยังไม่เสร็จเลยครับ เห็นไหมมันยิงเนสเซอร์ไม่ตามนัดเดียว กระสุนมันก็ตรงไปนะ บาย มาที่สุด เดี๋ยวสองคัน เอาสิ งานนี้เล่นยาก